คู่รักสุดฮอต โชว์โมเมนต์สวีทคบนานแล้วแต่บางคนยังยินดีทั้งน้ำตา อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานสำหรับนิก คุณาธิป ปิ่นประดับ และหวานใจรดา ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 2 ปี เมื่อช่วงกรกฎาคมปีที่แล้วได้โพสต์หวานซึ้งในวันครบรอบรักกันไปแล้ว และเราจะเห็นโมเมนต์สวีทของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของพวกเขา ล่าสุดวันนี้ 1 มีนาคม 66 หนุ่มนิกได้เคลื่อนไหวโพสต์คลิปน่ารักน่ารักคู่กับรดา ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @นิกคุณาธิปเป็นคลิปขอชาร์จแบตโดยสาวรดาได้วิ่งไปกระโดดให้หนุ่มนิกอุ้มทันที พร้อมแคปชั่นระบุว่าลิงที่ไหนครับ งานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับต่างกดไลค์คอมเมนต์แซวความหวานของทั้งคู่จำนวนมาก และสาวๆบางคนก็ยินดีกับความรักที่น่ารักมากๆของทั้งคู่